เอาคชาไปไหนแล้วเอาคชาอยู่นี่เตาไปไหนแล้วอะลูก
รอเต๋ารอเต๋าแป๊บนึง
อ๋อเตากำลังเหนื่อยอยู่เนาะ
อ่ะ
นี่
ให้พี่ตุ้ยอวยพรหน่อยไหม
เพราะว่าพี่ตุ้ยแก่สุด
ว้า ครับผม
เอาซับหน้าก่อนพี่ซับหน้าก่อนซับหน้าก่อนครับผม
โอ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
โอ้โห
โอเคครับ
โอ้ย
เขาไม่ได้อยากได้
เขาไม่อยากได้
ค่ะ
ฮะก็ สำหรับวันปีใหม่ปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งครับก็ได้มา
ค่ะ
ร่วมสวัสดีปีใหม่กันนะครับผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับผม โรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มาเยือนครับร่ำรวยรวยสวยๆครับผมเย้
อ่า
น้องคชาน้องคชา
ค่ะ
อะไรที่มันไม่ดีในปีผ่านๆมาก็ทิ้งมันไว้ในปีนี้ครับแล้วปีหน้าเราเริ่มทำสิ่งดีๆด้วยกันครับผม
อ่า
ดูดิน่ารัก
น้องเต๋าค่ะ
อ่ะน้องเต๋า
พูดกันไปหมดแล้วนะ <laughs> อวยพรกันไปหมดแล้ว
ลอกเลยใช่ไหม
ลอกเลยแล้วกันนะฮะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับแล้วก็ขอให้ฉลองปีใหม่โดยสวัสดิภาพและกันกลับบ้านโดยปลอดภัยด้วยนะครับ
ค่ะ
โอเคนะครับใครรักทั้งสามคนเสียงหน่อยเลย
ครับ
ขอบคุณมากๆสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีปีใหม่ครับ
โอ้โห ตื่นเต้นสนุกสนาน
ผ่านไปเรียบร้อยนะครับ
ท่าเต้นเร้าใจมาก
แต่ว่าความบันเทิงนะครับณเซ็นทรัลเฟสติวัล Hat Yai ยังไม่หมดเท่านี้
ใช
เรายังมันกันไปเรื่อยๆนะครับถ้ายังมีแรงอยู่เช้า
่